เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก อ่ะนะครับเนาะ พ่อทองแหล่สวัสดี สวัสดีปีใหม่นะครับเนาะ ปีใหม่ พ.ศ. 2567 นะครับเนาะ ลอตเตอรี่ออกวันที่ 17 ตุลาคม โอ้ 17 มกราคม พ.ศ. 2567 นี่ครับ มื้อนี้พ่อทองแหล่มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ดอนยาง ท่านผู้ชม เจ้าว่า เห็นบ่นี่ เจ้าแม่ดอนยางที่พ่อทองแหล่เหินห่างไปโดน บ่ได้มาหาเพิ่นโดนหรอกพี่ครับท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อ เอามาผู้เดียวก็เลยว่าก็เว้นบายๆแล้วนี่นะครับเนาะ ไปขอพรพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ นี่ทางเขา จะว่าหญ้าจะว่าหยังกัน เห็นบ่ พ่อทองแหล่ก็บ่ได้มาหาเพิ่นโดนนะครับเนาะ ไป มื้อนี้มากับ 1 กไก่ จจาน 6570 น้องเล็ก พ่อทองแหล่คนเดิมคู่ใจ ไปท่านผู้ชม ขอพร้อมกันครับ ก็นะ เป็นเหตุตัวไหนงวดนี่ ไปเบิ่งคักๆ ก็ไปเบิ่งคักๆแล้วครับเนาะ โอ้ย ไป ขอพร้อมกัน อึ๊บ หิ้วของเจ้า นี่ครับท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อ ถือไปนี่ ถือยางไป เดี๋ยว ถือดีก่อน นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะ เจ้าแม่ดอนยาง นี่ผมนี่ละ พาเพิ่นเอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก มาขอโชคขอลาภ เป็นปีใหม่กันนะเนาะครับเนาะ เจ้าแม่ พ่อทองแหล่บ่ได้มาโดนแล้วนะครับเนาะ บ่ได้มาหาท่าน โอ้ย ก็มีคนมาอยู่แล้วครับ แต่ว่าเพิ่นเขาก็สิมาหาแนวอยากแนวกินแหละครับ เป็นทางคนย่างอยู่ นี่แหละครับ เพราะมันบ่แม่นหน้าฝนเนาะ นี่ครับ เนี่ยต้นยางใหญ่ เด้อ เหลือมาผู้เดียวเนี่ย นี่ครับ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ นี่ครับ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ นี่ผมก็มาพ้อมาขอเพิ่น เป็นปีใหม่บัดทีนี้เป็นปีผ่านมา ผมก็บ่ได้มาโดน บัดทีนี้ปีใหม่ผมสิมาแล้วบัดนะครับเนาะ โอ้ย หาเจ้าแม่ อ่ะ นี่ครับ นี่คือบ่ได้มาโดน อ่ะ ท่านผู้ชม อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะ เจ้าแม่ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ <coughs> ก็ต้องนี่ครับเด้อ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ อย่าตื่นอย่าถ่วง พ่อทองแหล่คนเดิม ผมลูกในบ้านหวานในสวนของเจ้าแม่ เคยมาหาเจ้าแม่ เคยมาขอเจ้าแม่อยู่ครับเนาะ เจ้าแม่จำบ่ได้ติครับ ตั้งกล้องนี่แหละ เดี๋ยวผมตั้งกล้องอันนี้ น่าจะจัดการไหวทันทีเลย ฟังเสียงนั่นครับ ครับมึงก็ครับนั่นเห็นปะ นกตัวนี้นะครับ บินโลกบังหัน ผมก็ตื่นไปแล้วครับแล้วบังหันท่านผู้ชม ผมก็ตื่นพ่อผมเลย หมูเจ้า วางได้สนะหลายนะครับเนาะ ว่าเสียงเด้อครับ มาผู้เดียวเด้นี่ ไปครับ ไปขอไปไหว้พร้อมเขาต้องเรียกคนเดิม นะครับเนาะ โอ้ ไปขอไปไหว้พร้อมกันกับพ่อทองแหล่คนเดิม เดี๋ยวขอลงเขานี่เลยจังไป ต้องบนขอแหล่จังน้อยนะครับเนาะขอเลขธูปก็เลขเซียมซี่ สองอย่างพ่อครับ น้ำเย็นๆเนาะครับเนาะตัวแม่ต้นยางใหญ่ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาเนาะครับเนาะผู้ขามาดีมางามมาขอโชคขอลาภเจ้าแม่ ผู้ขาบ่ได้มาลบหลู่ท่านเจ้าแม่แต่อย่างใดเนาะครับเนาะ ผู้ขาก็บ่ได้ลืมเจ้าแม่เนาะครับ มันหนาวมันหยังก็บ่ได้คอยมาหาเจ้าแม่ครับมัน เดี๋ยวก็สุขภาพนำเนาะครับเนาะเจ้าแม่คงเข้าใจผม ลูกในบ้านหวานในสวน พอต้องแลคนเดิมบ่ได้มา ลบหลู่อีหยังเจ้าแม่แต่อย่างใด มีแต่มาขอโชคขอลาภมาดีมางามพระเอฟซีเพิ่นเดี๋ยว ผมมาทันได้เห็นอย่างเดียวว่าท่าน เนาะเดี๋ยว ผมสิเห็นอย่าง มันต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะครับเนาะ ให้สวัสดีหมู่เจ้าต่อไปนี่แหละครับ ปัญหามันน่ะ เอา สวัสดีปีใหม่ ทุกท่าน พ่อทองแหล่คนเดิม เฮงๆ รวยๆ ซื้องาม พ.ศ. 2567 ปีใหม่นะครับเนาะ ให้ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพดีทุกคน อ่ะ มาที่นี่มาขอโชคขอลาภ ผู้ใดติดตามเบิ่งช่องพ่อทองแหล่ก็สิได้โชคได้ลาภ เพราะว่ามาขอเพิ่นทั้งปีครับ มาขอเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ เจ้าแม่ต้นยาง โอ้ เจ้าแม่ดอนยาง เจ้าแม่ต้นยางไงก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้เจ้าแม่ดอนยาง นี่ เอา เจ้าแม่ดอนยางครับ นี่ครับ ขออภัยครับ พอผมเอิ้นชื่อผิดแล้วครับเนาะ เจ้าแม่ดอนยาง คำว่าดอนนี่ใหญ่ครับ เจ้าแม่ดอนยาง ขออภัยครับ หาเทียผมขานชื่อลืมนะครับเนาะ จะตื่นอย่าถ่วงผู้ขา ผมพ่อทองแหล่คนเดิม มาดีมางาม พาเอฟซีหนีร้อนมาเพิงเย็น ปีใหม่นี่มาขอโชคขอลาภ ของขวัญปีใหม่เจ้าแม่ดอนยางกันนะเนาะครับเนาะ ผมมาผู้เดียวครับ มื้อนี้ นี่ละ พาหมู่เพิ่นมานี่ เอฟซีพ่อทองแหล่นี่ละ ตอนนี้มากลางคืนกับบ่กล้าครับ ผมย้านครับ ย้านเจ้าแม่นี่แหละครับ บ่ได้ย้านอิหยังดอก ย้านเจ้าแม่โน่นนี่นั่น ผม เนาะครับเนาะ เชิญมาดื่มน้ำดื่มนมขนมนมเนยกับผม พ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ มามอบให้ มาสู่มาหาเจ้าแม่ เจ้าแม่ดอนยาง ก็สิว่าอันนั้นไป ก็สิว่าไปเอาอันนั้นออกเด้อ โอ้ บ่ออก ขั้นตอนของไฟเลยบัด พ่อใหญ่นี่จะลืมไฟเด้อ บ่ลืมครับ ย่างแปดรอบพุ้นเด้ครับ งวดเยียสิได้ออกมา เช็คยาลืมนะครับเนาะ มาขอมาไหว้พร้อมพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ เจ้าแม่ดอนยาง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ พ่อทองแหล่ก็บ่ได้มาหาเพิ่นโดนหรอก สังเกตเบิ่งนะครับเด้อ คันงวดใดบ่ได้มาหาเพิ่นโดนๆ นี่ ท่านผู้ชม ผมสิเว้าเสมอครับ บอกประจำนั่นล่ะ เพราะว่ามันเปลี่ยนคือคนผมบอกอีหลีครับ ที่เข้าทุกเที่ยวครับ ท่านผู้ชม บ่ว่าศาลใดเนาะครับเนาะ บ่ว่าหม่องใด แต่ที่นี่เจ้าแม่ดอนยางแห่งคักตัวนี้ นี่แหละครับ ผมมาดีมางาม เพิ่นเคยนี่หยอกพ่อทองแหล่มาแล้วเด้ครับ นี่ละ พ่อทองแหล่ถึง แต่บ่มีหมู่อีหลีก็บ่อยากกล้ามาเด้ครับ แถวนี้ แต่บ่มีหมู่อีหลีก็พ่อทองแหล่ก็บ่อยากกล้ามา ขนาดยังเว้นนี่ โอ้ย ก็ยังนับ 10 ถึง 1 อยู่ นับ 1 ถึง 10 อยู่เนาะครับเนาะ ก็นะ ขออภัยเด้อบัดนี้ ข้าสิขอกินน้ำจักหน้อย ขออนุญาตบาดคำ มาท่านผู้ชม มาบอกมากล่าวพร้อมผมพ่อทองแหล่คนเดิมบ่ได้พูดพร่ำทำเพลง ขอเพิ่นให้กับเฝ้ากลับเลยนะครับเนาะ ขอเป็นของขวัญปีใหม่กันนะ พ่อทองแหล่กับ เป็นลูกในบ้านหวานในสวนของ เจ้าแม่ดอนยางนี่เนาะเป็นลูกในบ้านหวานในสวนมาขอเพิ่นตัว ตามศาลต่างๆพ่อทองแหล่ขอเป็นของขวัญปีใหม่ ตามอะไรนะครับเนาะพ่อทองแหล่ก็บอกทุกท่านว่า ผู้เพิ่นบ่เคยได้กะให้เพิ่นได้ซะนะครับเนาะปีใหม่พ.ศ. 2567นี่ให้เพิ่นได้ทั่วหน้าทั่วตากัน มาท่านผู้ชมบ่บอกมากล่าวพร้อมพ่อทองแหล่เขาเดิมนะครับเนาะเจ้าแม่ดอนยาง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อผมพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะมื้อนี้ผมมาหาเจ้าแม่ดอนยางผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะลูกผมลูกในบ้านหวานในสวนพ่อทองแหล่คนเดิมพาท่านผู้ชม FC ทั่วโลกมาขอโชคขอลาภกับท่านนะครับเนาะหนีร้อนมาพึ่งเย็นเจ้าแม่ดอนยางผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภมื้อนี้ผมมาขอสองอย่างเลขเซียมซีกับเลขธูปท่านผู้ชม นะครับเนาะเจ้าแม่เลขเซียมซีกับเลขธูปครับ ขอประทานให้พวกผู้ขาปังๆงวดประจำวันที่17มกราคมพ.ศ. 2567เอาปังๆขอ บักชนิดแบบไม่บรรทัดครับสาธุครับ มาบัดที่นี่เสียเพิ่นหยิบเลขเซียมซีให้ครับ สิให้เพิ่นหยิบเลขเซียมซีให้นะครับเนาะช่องพ่อทองแหล่คนเดิมกับ FC มอบให้เป็นปีพ.ศ. 2567นี่เบิ่งกันนะเป็นงวดแรก นะครับเดี๋ยวครับแล้วเจ้าแม่ เชิญครับท่าน ก่อนแล้วครับนี่เจ้าแม่ดอนยางเพิ่นหยิบให้แล้วนะครับเนาะเลขธูปด้วยนี่ ท่านผู้ชมนะครับเนาะมาเบิ่งพร้อมกันตัวเดี๋ยวพอต้องแลจุดย่างคักแล้วเนาะ มาจุด เอาเด้อเจ้าแม่เอ้ยโดนๆจังมาหาเจ้าแม่เอ้ยท่านผู้ชมผมจัดหนักเด้นะครับเนาะให้3ตัวพุ่น นะครับเนาะ ดอนยางนะครับดอนยางนี่ ที่แรกผมก็บ่เคยหูหรอกครับ ผมบอกว่าหูจักว่ามันเป็นดอนยางนี่ เดี๋ยวแท้เป็นดอนยางเจ้าแม่ดอนยาง ต้นยางก็อยู่ทางหนึ่งนะครับเนาะ เจ้าแม่ต้นยางก็แท้ทางหนึ่ง นกหนูปูปีกหลายครับ ในป่าในหยังสิเนาะครับเนาะ นกหนูปูปีก พ่อทองแหล่เจ้า ผมพ่อทองแหล่คนเดิมจะเป็นคนจังซี่ครับ มีพิษมีภัยกูเลยนะครับเนาะ มาที่นี่ เจ้าแม่ดอนยาง ผมสิเชิญลงจาก เจ้าแม่ดอนยาง ผมสิเชิญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขเซียมซีให้ผู้ข้าแล้วครับเนาะ สามไม้ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 ก็นี่ผู้ข้าตั้งกฎไม้แล้ว เขย่าสามเลขท้าย แล้วก็เขย่าสามตัวเลขท้ายรางวัลที่ 1 แล้วก็มาเขย่าสองตัวเลขท้าย เลขสองตัวล่างนะครับเนาะ เอา มาที่นี่ งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2567 ขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่เป็นของขวัญปีใหม่ตลอดปีทั้งปีนะครับ ขอเลขเซียมซีสามไม้เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 หมายแรกเชิญครับท่าน เอ้า แนงแนงนี่ครับ ไม้แรก เจ้าแม่ดอนยางหยิบให้ หมายเลข 3 ครับ หนูชม ปอน โอ้ 3 พอนะ หมายเลข 6 ครับ หมายเลข 6 เจ้าเดชจังไปว่าอันหมายเลข 3 พอนะ เจ้าก็ได้ พอต้องเดือดคนแรก เอ้า ไม้แรกเพิ่นหยิบให้หมายเลข 6 นะครับนะ เอา เอาที่นี่ไม้ที่ 2 เจ้าแม่ดอนยาง เชิญครับท่าน ต่อจากหมายเลข 6 มา เอ้า แนงแนงแนง ไม้ที่ 2 ต่อจากหมายเลข 6 มา หมายเลข 7 ครับ คักบ่บาดที่นี่หมู่เจ้า 67 เป็น พ.ศ. ปีใหม่ตัวนี้แม่ เจ้าแม่ดอนยาง เอ้า รวมกันเป็น 67 นะครับเนาะ เจ้าแม่ ป๊าด อย่างคักเลยครับเนาะ ขนหัวลุกเลย พ่อทองแหล่คนเดิม ไม้ที่ 3 ไม้ตัดสินต่อจาก 67 มา เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2567 เชิญครับเจ้าแม่ ไม้ตัดสิน เอ้า แนงแนง ไม้ที่ 3 ไม้ตัดสิน เลขเซียมซีเจ้าแม่ดอนยาง เบิ่งคนสิหยิบให้ตัวไหนท่านผู้ชม แนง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  หมายเลข 8 ครับ เลขเลี้ยงตัวนี้เลขพี่น้อง เลขไม่ใช่ผง แฟนไม่ใช่ผงซื้อเลี้ยง 678 ร่วมกันท่านผู้ชม เลขเลี้ยง 678 876 สำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น โดนๆ จังมาหาเพิ่น เพิ่นสิจัดเลขแปลกๆ ให้ 678 อันใดก็เกิดขึ้นได้นะครับนะ มาที่นี่ เจ้าแม่ สองตัวได้มาที่นี่ ผมพ่อทองแหล่ขอสองตัวล่างเนาะครับเนาะ นี่ละงวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2567 คือกัน เอา สองตัวล่าง หมายแรก เอ้า แนงแนงแนงสองตัวแรกไม่ล่าง โอ้ สองตัว ตัวแรก ตัวแรกของสองตัวล่าง หมายเลข 3 ครับ ผมขานหมายเลข 3 ตัวนั้นบ่แม่น อันชัดดิ หมายเลข 3 คือนี่ เลขสองตัวล่างไม้แรก รอบละหมายเลข 3 เอาต่อจาก 3 มา เจ้าแม่ดอนยาง สองตัวล่างต่อจาก 3 มาแล้วครับนะ เอา ตัวสุดท้าย ตัวตัดสิน เอ้า แนงแนงแนง ตัวสองตัวล่างเพิ่นหยิบให้แล้วครับ เจ้าแม่ดอนยางอะ หมายเลข 1 ครับ ร่วมกัน 31 31 นี่ ร่วมกัน 31 เอา เลขเซียมซี เจ้าแม่ดอนยางหยิบให้สามตัว ก็คือ 678 แล้วก็สองตัวล่าง 31 ครับ อ่ะ ท่านผู้ชม มา บาดที่นี่ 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 กะทับมาเบิ่งเลขธูป กะทับมาเบิ่งเลขธูปครับ มา เดี๋ยวไปเลขธูปนำกัน เดี๋ยวผู้ชม เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งอีหยังนี่ ขอกแขกขอกแขกอยู่นำหมู่นี่ ครับเด้อ บ่แน่เด้นี่ ยังเว้นนะครับเด้อ เดี๋ยวขอต้องเรียกสิส่องเบิ่งว่าแม่นหยัง นกหนูปูปีกบ่ ไป ไปเบิ่งพร้อมกัน นี่ แดงแดงแดง ก็พอทองแหล่ก็ลองส่องเบิ่ง โอ้ย โอ้ย แบงสั่นละ เพราะไงนี่ โอ้ย จนเคยตัวตัวนะครับเนาะ แล้วโอ้ยหลายมันเคยตัว แม่นบ่ โอ้ย เขี้ยของขา ขาของเขี้ย นี่นะ เดี๋ยวไปส่องเบิ่งรอๆ แลๆ นำหมู่นี่ ให้หมู่เจ้าเห็นเบิ่งเป็นแนวทางแนวทางนะครับเนาะ อันนี้เกิดขึ้นได้ครับ มา ไปเบิ่งพร้อม พ่อทองเดิมคนแหล่กันนะ โอ้ หมู่เจ้าส่องเบิ่งคักๆ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวสิเบิ่งเลขธูปนำกัน แล้วก็มาเบิ่งขอลอกแขแหล่จักวางจักข้าว เอา อันใดใหม่ก่อนก็เบิ่งก่อนละ เอา เบิ่งกันนะ เบิ่งนำหมู่นี่จักก่อนนี่ หม่องแถวเขาต้องแลตั้งกล้องนะครับเนาะ เบิ่งนะครับเนาะ ไม้ท่อนนี่แม่นหยังครับ เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเด้อ ต้องแลเห็น 028 ครับ อยู่ไม้ท่อนนี่ 028 เอาแค่ไปเด้อ พอ เอา นี่ครับ อยู่บริเวณหลอดนี่ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ ยางเว้น นี่บัดที่นี่ หม่องนี้คือผมมาพาท่านผู้ชมมาส่องเที่ยวก่อนนี่ ผมมานี่ เบาใช้คือกับไผบุนี่ นี่ครับ จอมปลวกหม่องนี้ ผมส่องประจำครับนี่ ครับ นี่คือต้นหนาจอมปลวกเจ้าแม่ดอนยางนี่แหละ เจ้าแม่ดอนยางนี่ครับเด้อนี่ ไป ไป หม่องนี้คือบ่นี่บ่ชัดเจน ไปส่องเบิ่งหม่องนั่นเพิ่นก็นะ โอ้ ไป ไปเบิ่งเลยอะ นี่ครับ เจ้าแม่ดอนยาง เป็นยาง ผู้ใดเห็นจังใดกะแคปไว้นะครับเด้อ ผมสิยืนส่อง ผมสิบ่ค่อยเข้าใกล้หรอกครับ ครับ อ่ะ ผู้ใดเห็นจังใดก็คือจังซั่นนะครับเนาะ เกิดขึ้นได้เบิดครับ เวลาผมส่อง เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะ บ่ทันเห็นอีหยังอยู่นี่ เห็นเลข 7 อยู่ครับ เห็นเลข 7 เลข 1 ฟังครับ ครับ อยู่เทิงหัวพอต้องฟังนะครับเด้อ เพิ่นว่าไง ได้พอนะ คือจังไดเนาะ ฟังเด้อ ได้ ได้พอนะ คือจังได คือว่าได้ ได้จังซั่น ไว้กันนะครับ ฮ้องหยังกันนะ เลข 7 หลายครับ เลข 7 หลายหลาย ไปเบิ่งเลขธูปบัดทีนี้ท่านผู้ชม ฮะ ไปเบิ่งเลขธูปนำกันกับพ่อทองแหล่คนเดิม ครับละเบิ่ง อ่ะ บัดทีนี้ไปเบิ่งเลขธูปกันนะ ป๊าด เพิ่นฮ้องบ่ทันแหม คือจึงพ่อทองแหล่ได้ยินว่าได้ ได้ ได้พอนะ เอ้า ท่านผู้ชมได้ยินคือพ่อทองแหล่บ่ครับ บ่ทันเนาะครับเนาะ นี่ครับ เห็นจังได๋เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเด้อ อันนี้พ่อทองแหล่เห็นเลขอันหยังน้อนี่เนาะ เลข 8 ก็ได้ท่านผู้ชม 8 หยังเนาะ 81 บ่ อ่ะ ท่านผู้ชม ไปเบิ่งเลขธูป ไม่เบิ่งไปเนาะ มาที่นี่ ไปเบิ่งเลขธูปนำกัน เด้อนี่ ไผล่ะ เอา ไม่ไว้พอดีละมั้งนี่ นี่แหละครับ หม่องผมพาหมู่เจ้ามาส่องเบิ่ง ที่ว่ามาถ่ายกลางคืน หม่องนี้นะครับเด้อ เห็นจะได้ครึ่งใส่นะครับเด้อ ผมส่องให้เบิ่งซ้ำนี้เด้นี่ แล้วก็ผมมาเลขธูปแล้วก็พาหมู่เจ้าลาเลยเด้เนาะครับเนาะ นะครับ แคปไว้นะครับเด้อ ผู้ใดเห็นจังไดนะครับเนาะ ทองแหล่บ่ท้วงดอกครับ เห็นบ่ชัด หมู่เจ้าเบิ่งเอา มา ไปเบิ่งเลขธูปที่นี่ ผู้ชม โอ้ อ่ะ เบิ่งเลขธูปเจ้าแม่ดอนยางเพิ่นสิเฮ็ดตัวใดครับเด้อ เจ้าแม่ดอนยางเพิ่นสิเฮ็ดตัวใด แดงๆ นี่ครับ อ้าว เลขธูปมาแล้ว ตึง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  นี่ครับท่านผู้ชม ออกมาแล้ว เลขธูปเจ้าแม่ดอนยางมอบให้ท่านผู้ชมกับพ่อทองแหล่คนเดิม เลขท้ายรางวัลที่ 1 หรือว่าเลขท้ายสองตัว งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2567 นี่ครับ 261 ครับ เลขธูปเจ้าแม่มอบให้ 261 แล้วก็เลขเซียมซีเพิ่นให้ 678 แล้วก็สองตัวเพิ่นให้ 31 ครับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทาง แนวถนนนะครับเนาะ ความเชื่อส่วนบุคคล ชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นครับ นี่ครับท่านผู้ชม เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับเลขอันเจ้าแม่ดอนยางเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอยู่จานกันนะ นี่ครับ เบิ่งครับ เบิ่งอยู่จานใบนี้นะครับเด้อ เอา แต่ผมสิให้เบิ่งดีๆ นี่ครับ เอา เบิ่งเอาครับ แม่นหยังนั่น สามตัวบ่นอ โอ้ นี่ครับเด้อ นี่ท่านผู้ชมเห็นหยังนั่น เดี๋ยวผมสิบอกนะครับเด้อว่าผมเห็นหยัง บ่ต้องเลียเห็น 774 แม่นบ่นอ เจ็ด พ่อทองแหล่เห็น 794 พอ ดีครับ อยู่จานนี่ พ่อทองแหล่เห็น 794 คำเดียวจบ นี่ครับ ผู้ใดสิเห็นจังใด นอกเหนือจากนั้นก็ให้หมู่เจ้าแคปไว้เบิ่งเอา นี่ครับ ผมเห็น 794 กับอัน กับ 41 กับ 541 นะครับเนาะ 541 พอ จบข่าว ไป บัดทีนี้ลาได้บัดนี้ นี่ท่านผู้ชม มาบัดทีนี้ พ่อทองแหล่ก็สิพาหมู่เจ้าลา นี่ครับ เห็นบ่ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ซึ่งก็สิลาเจ้าแม่ดอนยางนะครับเนาะ ให้ผมมาขอโชคขอลาภ ให้ได้โชคได้ลาภจากเจ้าแม่ไป ขอขอบคุณเจ้าแม่นะครับเนาะ ขอบคุณอย่างสูงที่มอบโชคมอบลาภให้กับเอฟซีของพ่อทองแหล่คนเดิม ที่ผมมาขอเป็นของขวัญปีใหม่เจ้าแม่นะครับเนาะ นี่ละปี พ.ศ. 2567 ให้เจ้าแม่ คันผมมาก็ให้ผมประจำให้เอฟซีเพิ่นได้จากเจ้าแม่นะครับเนาะ ท่านผู้ชมเอาส่ำนี้นะครับ มื้อนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ ไปหาโชคหาลาภให้หมู่เจ้า เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามตลอดปี พ.ศ. 2567 ตลอดไป อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับเนาะ มื้อนี้เอาส่ำนี้นะครับท่านผู้ชม ที่ไปจังใดบุ มาผู้เดียวจ้อย เสียวๆ สันหลังอยู่นี่ อย่าลืม อย่าดีนะครับเนาะ เอาอย่างไรล่ะ ก็ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง นอนหลับเงินได้เงินหมื่น นอนตื่นเงินแสนคือเก่านั่นก็อวยพร พ่อทองแหล่ก็นี่อยู่แล้ว พอ เอาส่ำนี้ สวัสดีงามๆ สวัสดีปีใหม่ แล้วก็มื้อนี้มันก็บ่ายแล้ว บ่ายแล้วก็มีแต่สินอนตัว ใกล้ๆ ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ